สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามประสา Channel นะครับผม ยังไงก่อนอื่นต้องกราบขออภัยเพื่อนๆก่อนนะครับ ที่ไม่ได้มาอัปเดตคลิปที่หายไปประมาณ 2 สัปดาห์นะครับผมเนื่องจากว่าโทรศัพท์พังนะครับผมแล้วก็ติดภารกิจด้วยนะครับผม คลิปล่าสุดที่ผมได้ทำไปก็คือการผสมดินและก็ปลูกว่านลูกไก่ทองนะครับ ผมผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตว่าว่านลูกไก่ทองของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ แถมวันนี้นะครับมีเทคนิคที่ดีมากนะครับ ผมสำหรับใครที่ปลูกว่านลูกไก่ทองนะครับ ผมที่เราเพิ่งปลูกลงกระถางไป มีวิธีการรดน้ำแบบ ที่ โอ้โห มันง่ายมากนะครับ ที่จะทำให้น้ำไม่โดนขนว่านลูกไก่ทองของเรานะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่เลยครับ หลังจากผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะครับ เราปลูกว่านลูกไก่ทองเสร็จผมก็เอามาวางไว้ใต้ร่มก่อนนะครับ ในโรงเรือนก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ใต้หลังคา ที่โรงจอดรถนะครับ เพราะว่าโรงเรือนยังไม่ได้ทำนะครับผม อันนี้นะครับผ่านมา 2 สัปดาห์แล้ว อันนี้ก้านเริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมและอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ที่ผมเกริ่นไว้ว่ารดน้ำนะครับ ไม่ให้โดนขนสวยๆแบบนี้ของเขานะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือใช้แก้วนะครับ ผมใช้แก้วน้ำที่เราซื้อน้ำมานี่แหละครับผมถ้าเกิดหัวใหญ่ก็ใช้แก้วใหญ่หน่อยนะครับ ครอบไว้แบบนี้นะครับ เหมือนกับเป็นการ อบว่านลูกไก่ทองให้เขาเร่งรากด้วยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราครอบไว้แบบนี้นะครับ เวลารดน้ำรดได้เลยนะครับ ผมน้ำก็จะไม่กระเด็นโดนขนเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ นี่พุ่ง สวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆ สวยงามเลยนะครับ อันนี้ งอกมาแล้ว อันนี้เริ่มโตแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาโตมากเกินขนาดแก้วเราเราก็ต้องเปิดออกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เขาโต เกินกว่าแก้วเราลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมขนตรงนี้เขาจะหายไปมันจะไม่สวยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าโดนผิวของแก้วเรานะครับ เราต้องเอาออกนะครับ ผมไซส์นี้ผมก็ต้องเอาออกแล้วนะครับ เพราะว่าน้องเขาเริ่มโตแล้วนะ เห็นไหม พอขนเขาโดนเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูตัวอื่นๆอีกนิดนึงนะครับ ผมอีกตัวถัดมาใกล้ๆกันนะครับ ตัวถัดมาใกล้ๆกันนี่นะครับ ผมโอเค ตัวนี้นะครับ ผม ก็ มีความสมบูรณ์ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ไม่มีการตายนะครับ ไม่มีอาการช็อกใดๆนะครับ โอเค เราก็เก็บไว้ต่อนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับเราอบเร่งรากนะครับ ส่วนน้องคนนี้ น่ารักเชียว อันนี้น่ารักตะมูตะมีมากเลยครับ ผมนี่นะครับ ผมโอเค นี้ก็ดูแข็งแรงอยู่นะครับ โอเคไปต่อดูอีกตัวหนึ่งแต่น้องตัวนี้ดูไม่ค่อยจะแข็งแรงแต่ว่าก็ยังปกติอยู่นะครับสีสันยังปกติอยู่นะเพื่อนๆนะคะแล้วก็เวลาเราสัมผัสเบาๆอย่างนี้ความแข็งแรงยังอยู่นะครับแสดงว่าปกติแต่ว่าน้องเขายังไม่ได้ดีดตัวขึ้นมานะครับผมส่วนตัวนี้อันนี้ไม่ใช่ว่านลูกไก่ทองนะครับอันนี้เป็นพญาไก่ดำแต่ว่าโดนแทะไปแล้วตรงนี้นะครับเพราะวันนั้นนะครับผมครอบไว้แบบนี้แต่ว่าผมไม่ได้มีอะไรคุมตรงนี้ไว้นะครับลมพัดแรงนะครับอันนี้ปลิวก็เลยโดนน้องหมาอันนี้ฝีมือของน้องหมานะครับ มาแงบไปนะครับผมโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าน้องๆเขาก็อีกพวกกิ่งอื่นยอดอื่นกำลังแตกยอดออกมานะครับผมโอเคนี้เราก็พามาอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ2สัปดาห์ของการปลูกว่านลูกไก่ทองของเรานะครับมีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคดีๆก็คือการครอบแก้วแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เราปลูกแล้วแล้วก็รดน้ำลงไปน้ำก็จะไม่กระเด็นโดนขนว่านลูกไก่ทองของเรานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังปลูกว่านลูกไก่ทองอยู่นะครับผมถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ